พามาเที่ยววัดตาลสุวรรณที่ดอนทองพิษณุโลกนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากห่างจากตัวเมืองประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ จุดที่โดดเด่นของวัดนี้ก็คือมีภาพปูนปั้นสามมิตินะคะ เป็นภาพที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ในวันออกพรรษานะคะ ก็จะมีเทวดานะคะ ลงมาส่งพระพุทธเจ้า แล้วก็มาที่ป่าหิมพานต์แล้วก็ข้างล่างก็จะมีพญานาคต้อนรับอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นศิลปะแบบปูนปั้นเสมือนจริงเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นป่าหิมพานต์ก็มีช้าง ส่วนด้านบนก็จะเป็นเทวดาต่างๆ ที่มาส่งพระพุทธเจ้ากลับสู่โลกมนุษย์นะคะ นี่ก็จะเป็นพญานาคทั้งสี่ตัวที่มาคอยต้อนรับพระพุทธเจ้านะคะ อันนี้เป็นคนธรรพ์นะคะ อ่านี่ก็เป็นพญานาคที่เก้าเศียรนะคะที่มารับ สวยงามมากจริงๆนะคะ อยากให้มาชมกันเลยนะคะ หลังจากนี้ก็ประตูทั้งสี่ของที่วัดก็จะมีพญานาคเก้าเศียรนะคะ ก็อยู่ก็สวยงามมาก ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ